พญานาคถือว่าเป็นสัตว์ที่ปรากฏในพุทธประวัติหลายตอน ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดาถวาย แล้วทรงลอยถาดทองคำ ปรากฏว่ามีพญานาครับรู้เหตุการณ์นั้น อีกครั้งหนึ่งตอนที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยวิมุตติสุข แล้วก็ฝนตก พญานาคได้มา ขนดแผ่พังพาน ปกคลุมไม่ให้ฝนตกลดลงที่พระวรกายของพระพุทธเจ้า นี่จะเห็นว่า เรื่องพญานาคนั้นไม่เป็นเรื่องที่ ไม่เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไม่รู้ไม่เห็นได้ เนื่องจากว่ามีหลักฐานที่ปรากฏอยู่ แต่ทีนี้เราจะตีความอย่างไรก็เท่านั้นเอง สำหรับคนรุ่นใหม่ก็คงจะไม่เคยเห็น เห็นก็คงจะมีอยู่บ้างตามวัดต่างๆตามศาสนสถานที่มีการสร้างพญานาคอย่างใหญ่โต และก็เป็นความเชื่อของพระภิกษุที่เป็นสายปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน สายพระป่าก็บอกว่า ถ้าปฏิบัติไป เจริญวิปัสสนากรรมฐานเจริญสมถกรรมฐานไปก็จะพบพญานาค ซึ่งจะมาปรากฏตัวเป็นรูปของงูตัวใหญ่ หรือจะมาปรากฏตัวเป็นรูปร่างของคนก็มีเหมือนกันแบบนี้ก็มีเหมือนกัน ซึ่งเมื่อเราดูในพุทธประวัติเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนที่พระองค์ทรงลอยถาดทองคำนั้นปรากฏว่านั่นเป็นรูปร่างของงูใหญ่ หรือแม้กระทั่งทรงเสวยวิมุตติสุขก็ปรากฏว่าเป็นรูปร่างของงูใหญ่ นี่ก็แสดงว่า เป็นหลักฐานที่ปรากฏอยู่ทีนี้เราจะปฏิเสธเรื่องนี้หรือพูดเรื่องนี้ให้กับคนทั้งหลายฟังเนี่ยคนในยุคสมัยใหม่ก็คงจะบอกว่ามันเป็นเรื่องงมงายเพราะคนในสมัยนี้เขาก็จะบอกว่าต้องของที่เห็นด้วยตาเท่านั้นไอ้ของที่มันไม่เห็นด้วยตาจะไปเชื่อมันได้อย่างไรบางคนก็ไปเทียบ เคียงกับเรื่องอะไรต่างๆบางทีก็ไปเทียบเคียงกับสัตว์ที่อยู่บนโลกนี้แล้วก็บอกว่าพญานาคเนี่ยตัวพญานาคไม่มีประโยชน์อะไรเพราะเฝ้าบ้านไม่ได้ก็เอาพญานาคไปเฝ้าบ้านไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นคนละประเภทกันสัตว์ที่ใช้เฝ้าบ้านเนี่ยบางตัวก็ เฝ้าบ้านได้บางตัวก็เฝ้าบ้านไม่ได้และอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องที่เราบอกว่าจะต้องเห็นด้วยตาสัมผัสได้เสมอไปนั้นบางทีมันก็ไม่แน่นอน ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยเกิดมาหลายรุ่น โดยเฉพาะเรื่องวงศาคณาญาติของเราเองนะเกิดมาหลายรุ่น เมื่อวงศาคณาญาติของเราเกิดมาหลายรุ่นเนี่ยรุ่นแรกๆที่เป็นต้นกำเนิดหรือเป็นต้นของ พ่อแม่ของพ่อแม่ของเราเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันเราจะบอกได้อย่างไรว่าท่านเหล่านั้นมีหรือไม่มี บางคนก็บอกว่ามีสิเพราะว่าฉันมีถูกต้องและพอบางคนก็เชื่อเรื่องพญานาคเขาก็จะบอกว่ามีสิก็เพราะว่ามีในหลักมีหลักฐานในพุทธประวัติหรือก็จะบอกมีสิเพราะว่าพระที่ท่านปฏิบัติสายสมถกรรมฐานท่านปรักท่านพบท่านเจออย่างนี้ก็มีเหมือนกันเอาละเพื่อไม่ให้มันสุดโต่งเพื่อไม่ให้มันเกิดการปฏิเสธจนสุดโต่งจนเกินไปเพราะว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็มีในพุทธประวัติก็มีหลักฐานที่ ครูบาอาจารย์ที่เป็นสายปฏิบัติท่านก็ยืนยันว่ามีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรจะสุดโต่งจนเกินไป ก็มาพบกันด้วยวิธีการนำสิ่งเหล่านี้มาสื่อสารทางคุณประโยชน์ก็แล้วกันหรือมาสื่อสารให้มันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของปริศนาธรรมก็ได้ ว่าคำว่านาคเนี่ยมันหมายถึงอะไร คำว่านาคนะหมายถึงผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐคือผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีไม่เบียดเบียนไม่ทำลายทำร้ายผู้อื่นนั่นก็เรียกว่านาคเป็นผู้ประเสริฐประพฤติปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยเป็นผู้ประเสริฐเพราะนั้นคำว่าพญานาคเนี่ยถ้าเราไม่สะดวกใจที่จะเชื่อในรูปแบบของการเป็น สิ่งที่มีตัวตนอยู่ เพราะเราไม่เคยเห็นอย่างนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ลองมาดูซิว่าถ้าเรามาเชื่อด้วยวิธีการที่จะสามารถเอาสิ่งที่มีที่ดีแล้วมาประยุกต์ใช้เราจะทำได้อย่างไรบ้างก็ต้องใช้วิธีการดูซิว่า ถ้าเราจะเป็นผู้ประเสริฐเราต้องทำอะไรบ้างผู้ประเสริฐก็คือผู้ที่ปฏิบัติตนอยู่ในศีลผู้ที่มีศีลก็คือผู้ประเสริฐเพราะว่าผู้มีศีลเป็นผู้ที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นผู้ที่มีสมาธิจิตตั้งมั่นในทางที่ถูกต้องในทางที่ชอบก็เป็นผู้ที่ประเสริฐและผู้ที่มีปัญญารวมถึงใช้ปัญญาในทางที่ถูกต้องนี่เรียกว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐจากนั้นแล้วจะประยุกต์ใช้ไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ให้ประยุกต์ใช้ตามความเหมาะสมคำว่าพญานาคจึงเป็นคำที่ไม่ควรนำเอามาเถียงกันให้เกิดข้อวุ่นวายเนื่องจากว่าเถียงกันก็ไม่มีคำจบสิ้นและจะเอาแต่ความเห็นของตนเองมาตัดสินก็ไม่ได้